ไปแล้วยังไม่ทันเริ่ม ยังไม่ทันเริ่มนะคะคือแคกแล้ว ทุลักทุเลทัวร์ เราบอกว่ามางมหอยนะคะแต่นี่คือถึงขั้นดำ เป็นแว่นว่ายน้ำมาเลยนะคะคือกะว่าแบบบลุบลงไปดิ
เวลาเราก็ แว่นเราก็ได้ไม่เสียหาย
เห็นถึงรูหอยแน่นอน นั่งเรือมาก็ครึ่งชั่วโมงเดินต่ออีก2 กิโลตามอำเภอจานจริงๆ แม่ลงแล้วเหรอ คือคนท้องถิ่นยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะลูกทัวร์เราไปแล้วค่ะ ตอนนี้จะเป็นจุดที่เราจะลงไปหาหอยกันแล้วนะคะคือทุกคนเหมือนพอเจอน้ำแบบ <laughs> อยากลงแล้วเกินเดี๋ยวเราจะแจกกะละมังนะคะแจกจ่ายกะละมังคู่ละ1ใบนะคะไปด้วยกันวิธีการหายังไงเดี๋ยวจะมีคณะที่เป็น พี่ๆอย่างพี่ต้อยก็ได้แล้วก็พี่บ่าวถามได้เลยว่าเอ้ยมันมีเทคนิคไหมอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ น้ำตรงนี้คือน้ำใสเลยนะคะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพื้นแบบทรายๆกรวดๆนะ
ใช่ ต้องลงน้ำก็ประมาณนี้เองนะเกือบเอวนะครับ
ไปเดินง่าย
เดินยืนได้สบายๆ
กาวไปนี่เลย
กวาดอย่างนี้
แบบกาวไปนี่เลยมีถุงมือ
กวาด
พอเจอหอยก็กระโดด มันจะเลื่อมลื่นๆเลย
อ๋อเริ่มลื่นๆในเนื้อสัมผัส
จ้ะ
โอเค มีมนต์อะไร
นี่สาวนครศรีธรรมราชของเราความรู้สึกมันเป็นไงแม่ที่ไปจับแล้วมันแบบ
นี่ไง มันสะดุดมือมันแปลกๆนี่
มันจะแปลกๆ <laughs> มันจะมันแปลกๆนะ มันจะผิวมันๆกลมๆนะ
เออใช่ใช่มันสะดุด
เหมือนมันต้องจกลงไปใต้ทรายนิดนึง
อ่าใช่
เจอแล้วเจอแล้ว
ตายไหมคะ <laughs> มีแต่เปลือก นี่ไงเจอแล้ว นี่
นี่เลย คำเลยตรงแถวที่ผู้นั่งอยู่นี่เต็มไปหมด อยู่ตรงไหนจ้าเจอตรงไหน เอามายัดใส่มือใช่ไหม
ไม่แล้วบอกน้องพี่ขอยืมหน่อยพี่ขอยืมหน่อย
นี่ต้องอย่างนี้นะครับโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยว่าใหญ่ขนาดไหน
ดูสิ ใหญ่กว่าลูกตาหนูอีก
ใช่
แล้วเราก็ปล่อยเขาสู่ธรรมชาติ
เดี๋ยว
รอเล่น
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เฮ้ยโอ้โหเจอกันใหญ่เลย
เย้ ตัวใหญ่ด้วย
ฮ่าฮ่าหุ้ยขาวจั๊วเลยตัวนี้ ใหญ่มากจ้า
เหมือนกันเลย นี่
นี่คือคุณโนตามอำเภอจานอีก 10 ปีข้างหน้า